รถ เกิดอาการเสียงแหนบดังเกิดมาจากอะไรมาดูครับ จะพาเพื่อนๆมาดูว่านี่ครับเห็นไหมฮะ เวลารถตกหลุม เวลารถยืดหยุ่นเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดเสียงดังเพราะว่าเหล็กรั้งแหนบตัวนี้มันไปถูกับตัวแหนบด้านบนหนึ่งตัวละทำให้แหนบ เกิดอาการเสียงดังเนื่องจากแหนบบิด ตัวประคองแหนบจะเกิด การมาถูแหนบนะครับทำให้เกิดอาการเสียงดังหนึ่งตัวแล้วนะ จุดที่สองก็คือจุดนี้ เข็มขัดรัดตัวนี้นะครับเวลาเราใส่ลูกยางบางนะครับแล้วลูกยางเนี่ยมันบี้เมื่อรถเราบรรทุกน้ำหนักเยอะๆลูกยางบี้แหนบตัวนี้ หรือว่าเข็มขัดตัวนี้นะครับพวกแหนบพวกนี้เข็มขัดพวกนี้มันจะ กดลงที่แหนบกระดาน ดังนั้นเวลารถเบาก็ดังนะฮะรถเบาส่วนใหญ่จะดังมาจากไอ้ตัวนี้ นี่รถเบาส่วนใหญ่จะดังมาจากไอ้ตัวนี้ส่วนรถหนักแล้วยังดังอีก ก็เกิดมาจากไอ้ตัวนี้ครับ นะฮะ ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ย ก็ไม่จำเป็นก็ตัดมันทิ้งไปก็ได้แต่ถ้าจะแก้โดยที่ไม่ตัดมันทิ้งก็คือเราต้องใส่ลูกยางให้สูงขึ้น เพื่อจะให้แหนบตัวเนี้ยมันลงมาแล้วให้ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ถึงกับแหนบกระดานข้างล่างนะครับ ใส่ลูกยางสูงก็ช่วยได้ครับใส่ลูกยางสูงก็เป็นวิธีแก้ได้ ถ้าจะเป็นลูกยางต่ำแบบนี้ก็ควรที่จะต้องเอาตัวนี้ออกครับไม่อย่างนั้นเวลาที่คุณวิ่งรถหนักๆแล้วยังรู้สึกว่าแหนบกัดกันเสียงดังเนี่ยมันเกิดมาจากตรงนี้ครับ ทั้งสองข้าง อาการที่เกิดจากเสียงดังจากแหนบนะครับก็มี สาเหตุมาหลายอย่าง นะดูอันนี้ครับ อันนี้ก็คือกัดกันแบบ เป็นหลุมกันไปเลยครับนี่ โอ้โห เห็นไหมเนี่ยมันกัดกันเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็เอาออกได้ก็ดี ถ้าแหนบมันตรงนะครับด้านหน้ามันก็จะไม่กัดแต่ถ้าแหนบมันบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ไอตัวเหล็กรั้งแหนบตัวนี้ก็กัดเหมือนกันนะฮะ สาเหตุของหลักๆของแหนบเราที่มันเกิดเสียงดังได้นะครับก็ดูเอาเนาะ ถ้าข้างหน้าไม่ได้ตัดทิ้งนะครับหรือว่าข้างหน้าเราจะเอาไว้เพื่อจะใส่เข็มขัดนะครับ เราก็ง้างมันออกนิดนึงเพื่อไม่ให้มันถูกับแหนบตัวนี้เพื่อป้องกันว่าแหนบมันบิดแล้วมันจะมาถูเราก็ง้างมันออกหน่อยนึงก็ได้นะฮะวิธีแก้ก็ไม่ยาก แต่ก็ใส่เหล็กและแหนบก็ดีกว่าครับใส่เหล็กและแหนบก็จบง่ายกว่าลำนี้มาเพิ่มเติม แหนบ20 มิลข้างละ1แผ่นแหนบ2งอข้างละ1แผ่นแล้วก็เปลี่ยนโช้คด้วยนะครับเพื่อการบรรทุกน้ำหนัก3ตันครึ่งได้ นะฮะก็จะมีแหนบ2งอ ของสามมิตรนะครับ แล้วก็จะมีแหนบ20 มิลของตรามือ2แผ่นนะครับ แล้วก็จะมีแหนบโช้คของออโต้พัทนะฮะก็คู่นี้เลยทั้งหมดเลยนี่ฮะแล้วก็จะมีพวกบูทยางต่างๆบูทยางก็คือ บูทยางข้างหน้านะฮะ บุชยางก็อาจจะสึกหรอเยอะเราก็เปลี่ยนเลยครับบุชยางหูแหนบเนี่ยอย่างข้างหลังอย่างเงี้ยก็หมดเลยเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ใช้ทน
ทนใช้
ทนใช้ <laughs> ลูกค้าบอกไม่มีเวลาทำเลยวิ่งอย่างเดียวเลย ลูกค้าบอก
เตอร์คอน
นะฮะมันก็จะบี้แบนแบบนี้ครับ เราก็เปลี่ยนมันนะครับ เปลี่ยนมันใหม่ได้ ถ้าตัวไหนแตกเราก็เปลี่ยนครับ ตัวไหนไม่แตกก็ใช้ต่อได้นะครับนี่ฮะจะบี้แบนอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ ตรงเต็งเราหลวม ตรงเต็งเราคอนซ้ายคอนขวาได้ มันก็ทำให้เป็นสาเหตุของรถเลื้อยได้นะ อันนี้ก็มีผลนะครับ เพราะว่าถ้าตรงเต็งมันคอนซ้ายคอนขวาเนี่ยมันก็จะไม่ดีอ่ะลำนี้เราก็มาเสริมแหนบ3ตันครึ่งให้กับลูกค้าเราคำนวณแล้วแหนบของลูกค้ามีมาแล้ว 12 มิลข้างละ 3 แผ่น เราก็จะเติมแหนบ 20 มิลเข้าไปอีกข้างละ 1 แผ่น ถ้าเป็นรถทรงเดิมทรง standard แบบนี้ก็แบกได้ครับ ระดับ 3 ตันกว่าไม่นั่งเพลาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจัดให้ใหม่ลำนี้ ก็ขอบคุณ FC ด้วยครับ สายรถตู้ทึบสายรถวิ่งงานนะครับนะฮะถ้าวิ่งแล้วมีอาการนั่งเพลานะครับ ก็มาเสริมแหนบที่อู่ปาริชาติเพลาลอยได้นะครับ อู่ปาริชาติเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ